สวัสดีครับ วันนี้ผมก็คือ JeLo Gamer นะ วันนี้ก็มาอยู่กับแอปแอปหนึ่งนะที่สะสมเงินได้นะฮะ แล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินจริงนะ ซึ่งจะเข้า Wallet นะ ก็ไปดูกันเลย รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค นี่ครับ นี่คือหน้าของ Adpoket นะฮะ ใครรู้ก็ เรื่องเรื่องของคุณนะครับ ใครรู้แล้วก็เรื่องของคุณนะ ใครที่ยังไม่รู้ก็ ดูไว้นะฮะ โอเคครับ นี่ครับ ก็หน้าตา Adpoket นะฮะ นี่ครับ นี่ ชวนเพื่อนนะฮะ ชวนเพื่อนนะฮะ ชวน จะได้หนึ่งร้อยแต้มนะฮะ โอเคครับ นี่ก็คือข่าวสาร จาก Adpoket นะฮะ ช่างมันนะ แล้วมาดูต่อไป นี่คือ bonus point นะฮะ จะมีโปรแกรมให้โหลดนะฮะ พวกโปรแกรมเกมอะไรแบบนี้นะ แล้วก็วิดีโอนะฮะ ก็ของผมยังไม่ขึ้นนะฮะ ก็แค่นี้นะ บ๊ายบาย นี่ครับ นี่ก็คือที่แรกนะ นี่คือที่แรก เงินนะฮะ นี่ครับ ก็ตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวนี้ต่อ นี่ก็คือ ตามนี้เลย ตั้งค่าตามนี้เลย ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บาย